สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราจะพามากินผัดไทยกุ้งสดและหอยทอดนะคะ ในราคา 40 บาทจานใหญ่เบิ้มเลยนะคะ ซึ่งร้านนะคะอยู่ตรงข้ามกับตลาดเจริญสุขนะคะ หรือเป็นที่รู้จักกันก็คือตลาดแมนฮัตตันนะคะ ซึ่งร้านนะคะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มอาจจะปิดก่อนนะคะ ถ้าของหมดแล้วแล้วก็อาจจะหยุดวันไหนก็ได้นะคะ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าเขาติดธุระนะคะยังไงก็โทรมาก่อนได้นะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้นะ แล้ว
ครับ
ว้าว
วางไว้ตรงกลางสุด
นี่ผัดไทยกุ้งสด
หอยทอด แล้วก็นี่หอยทอด
แล้วก็มีหอยทอด
แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงนะที่ทางร้านแถมให้นะ
อ่าฮะ
งั้นเรามาลองชิมดูว่าให้เจลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
จ้ะ <laughs>
ให้ขอชิม
หนู
นี่คนนี้คนผัด
<laughs> ค่ะมีคนผัดค่ะ
นี่คนผัดนี่เจ้าของร้าน ให้เจลองชิมก่อนนะให้ผัดไทยก่อน
ผัดไทยก่อนนะ
นี่แบบไม่ปรุง
แบบไม่ปรุงก่อนนะทุกคนเดี๋ยวค่อยเจเขาปรุงทีหลัง ว่าเป็นไง
เป็นไงเป็นไงเส้นนุ่ม
อร่อย ใส่พริกบีบมะนาวหน่อยอร่อยเลย
ใช่ไหม
ให้ไม่ต้องปรุงเลย
แล้วบอกว่าปรุงรสจัดอยู่แล้วไงแต่ของเขา
อืม
ไม่ปรุงนะ
มาอร่อย
เธอถือว่าเยอะมากเลยนะ
ใช่จานใหญ่นะทุกคน
ไม่น่าลูกค้าเขาเยอะมาก
ใช่ลูกค้าเยอะนะทุกคนตอนเรามาตอนเย็น
ฉันกินแบบไม่เอาเปลือกออกก่อนนะบอกก่อน
ต้องกินเงาเปลือก
หวาน ฉันไม่ต้องปรุงละถ้าฉันนะฉันก็จะใส่แค่พริก
มะนาว
มะนาวจบเลย ขาดได้ไงอ่ะ
<laughs>
กินอร่อยกินคู่กันอ่ะ
มีหัวปีด้วย
เดี๋ยวข้างนี้ก่อนลองปรุง
งั้นเดี๋ยวลองอันนี้ดู
หวาน
ให้ลองกิน ลองหอยทอดหอยทอด
หอยทอด
ใส่จะพน้ำก็ใส่กับน้ำจิ้มเลยปะ
เดี๋ยวก่อนลองชิมแบบปกติ แป้งกรอบ
เป็นไงเจ๊ อร่อยเนาะ
อร่อยจนกับ
ฉันก็ชอบร้านนี้ ถูกเลยนะทุกคนราคาไม่แพงเนี่ย ราคาเห็นปะ
ได้เยอะด้วย
โมจัดการชิมแบบสูตรโมโม่ให้เขาดูหน่อยสิเวลาโมโม่กินนะคะ
เธอลองชิมสูตรโมโม่หน่อยสิ
โมก็เป็นหอยทอดนะจ๊ะ
แล้วเราก็จะบีบมะนาวจ้ะแล้วก็คลุกคลุกคลุก
แล้วโมก็จะใส่มะนาวเหลือไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยขอเพิ่ม
ตัวนี้จะใช้มะนาวเปลืองมาก ใช่ไหมเป็นไงอาจจะว่าอร่อยมากใช่ไหม
เลย แซ่บ พอเติมพริกไปแซ่บมาก เดี๋ยวแพนไปตรงนู้นหน่อยนี่เขามีน้ำเธอบริการตัวเองนะ
เอาทุกคน น้ำบริการตัวเองนะคะ น้ำบริการฟรีค่ะแต่ให้เองแล้วก็หันมาเป็นโมโม่ต่อ
นี่ก็เมื่อจะทำอะไรมันก็ทำตามใจตัวเอง
นี่ก็นี่
ขอสองสี่
ก็
ขอพี่ขอเพิ่ม
มะนาวนางจะกินสูตรนี้ค่ะตามฉัน แต่ก่อนนางไม่ใส่มะนาวอ่ะกินครั้งเดียวก็กินมะนาวตลอด อร่อยใครมากินลองกินแบบเรากินได้นะอาจจะชอบเหมือนกัน อร่อยบอกอร่อยกินกี่ทีก็อร่อยทุกคนตอนนี้เราก็จะนั่งกินกันแล้วนะคือรีวิวแล้วอะไรแล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้ก่อนเลยละกันแล้วก็เดี๋ยวเรานั่งกินกันแล้วเนาะสำหรับก่อนไปอาเจ๊ เป็นไง
มือปิดลำโพงมาเนี่ย <laughs> อร่อย
ผัดไทยกับหอยทอดเป็นไง
อร่อยแล้วก็ได้เยอะ
ทั้งสองอย่างเลยเนาะ
ใช่ สำหรับฉันก็คือถูกปากเลย
ชอบไหนมากกว่ากัน
ไม่ซวยแล้วฮะ
ชอบไหนมากกว่ากัน
ชอบผัดไทย
ใช่ไหม
มากกว่าหอยทอด
แต่ฉันชอบหอยทอดนะทุกคนแล้วมัว
ก็ชอบทั้งสองอย่าง
ร้านนี้เป็นร้านประจำเรากินตั้งแต่แบบวัยแบบเล็กๆเลยทุกคนก็เลยพาเจ๊มาลองชิมนะเจ๊ก็บอกว่าอร่อย confirm แล้วก็ราคาถูกนะทุกคนได้เยอะไงใครมาลองก็มาแถวอะไรนะมาแถวตลาดแมนฮัตตันอ่ะ
ตรงข้าม ตลาดแมนฮัตตันแต่ว่าถ้าผ่านตลาดมันจะเขียนว่าตลาดเจริญสุข
ถ้าเกิดมาแถวนี้ลองมาแวะชิมได้นะทุกคนคนร้านที่ร้านเยอะอยู่แล้วนะทุกคน ถ้ามาตอนเย็นๆมาตอนมืดๆหน่อยก็ได้แต่ว่าอย่ามาดึกนะถ้ามาแบบว่าเลยทุ่มเลย2 ทุ่มไปอาจจะบางวันอาจจะหอยทอดหมดนะทุกคน ต้องบอกก่อนเพราะถ้าวันนี้เราไปก่อนนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเค